ไอเดียมาบ่ ฮะ เดี๋ยว โม่ดีใจ โอ้ย จำรถเขาได้ ดีใจหลาย เอา เอา เอ้ย ดีใจหลาย โอโม่ดีใจ เอา แล่นอ้อมอยู่บัดนี้
เยี่ยมขึ้นฮอดโม่นี่ จังมา แม่นบ่ล่ะ
คิดฮอดเขาคือกันบ่โม่ ฮะ
หลายขึ้นฮอดเขาสอง โอ้ย มาสิ
อ้ายเพิ่นมาครับ